สวัสดี ครับผมพบกับผมเช่นเคยนะเพื่อนนะซูเปอร์แม็กนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมนี้นะเพื่อนนะ Fortune Mouse จากค่าย PG นะครับผมเป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะเพื่อนนะเป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะครับผม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำแนะนำนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะเพื่อน เราทุนไปที่ 2,000 บาทนะเพื่อนนะ เกมเก่าดูดิจะเก่าอยู่หรือเปล่านะเพื่อนนะเกมเก่าจะเก่าอยู่หรือเปล่านะเพื่อนนะ3 บาทไปที่ 10 หมุนนะเพื่อนผมทุนเยอะด้วยดิ bet 3 บาทก็พอนะเพื่อนนะอ้าวรางวัลก้อนโตเข้าเลยนะเพื่อนนะ60 บาทนะครับผม เอาแล้วหนูจะกระโดดเลยหรือเปล่าครับผมก็ bet ที่3 บาทเอาแล้วมันโดดเลยว่ะแล้วมันโดดเลยนะเพื่อนนะมันโดดอย่างนี้ยังไงก็ได้แน่นอนนะเพื่อนนะแต่อยู่ที่ว่าตัวอะไรจะเข้านะครับผมเอาแล้วได้ถุงเงินอย่างนี้เอาไม่เอาถั่วนะผมไม่เอาถั่วเราถุงเงินไม่ได้ว่ะไม่ได้นะ ไม่เอาถั่วนะไม่เอาถั่วโอ้โหได้ถั่วนะเพื่อน ปะโธ่5 บาทได้5 บาทนะผมเอาแล้วจะโดดอีกหรือเปล่าครับผมเอาแล้วโดดอีกแล้วนะเพื่อนนะ โดดอีกแล้วนะผมเมื่อกี้เราได้ถั่วได้มา5 บาทนะเพื่อนนะก็ยังดีนะผมก็ยังดีนะที่ได้หมุนฟรีนะเพื่อนนะ โอ้โหถั่วอีกแล้วหรือเปล่าครับผมถั่วอีกแล้วหรือเปล่าเอาแล้วถุงเงินไม่ได้วะไม่ได้อะ อะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ถั่วนะเพื่อนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ถั่วนะครับผม54 บาทนะเพื่อน54 บาทกับ bet ที่3 บาทนะครับผม เรามา challenge กันเลยดีกว่านะเพื่อนๆเรามา challenge กันเลยนะผมจะปรับ bet ไปที่100 บาทนะเพื่อนๆ100 บาทเลย100 บาท30 หมุนนะเพื่อนๆมาลองดูว่า30 หมุนเนี้ย จะได้หรือไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้ผมก็เลิกนะครับผมผมจะเอาลงให้เพื่อนๆดูนะว่าได้หรือไม่ได้นะเพื่อนเราปั่นแค่40 หมุนพอ ได้ก็ได้ นะผมไม่ได้ก็เลิกนะเพื่อนเอาแล้วโดดอย่างนี้นะเพื่อนนะหมุนไปที่11 ทีเท่านั้นนะเพื่อนๆนะกับ bet ที่100 บาทนะครับผมตังเราไหลเป็นน้ำเลยนะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ <laughs> จาก 2,000 เหลือ 1,200 นะครับผม ให้ผมต่อชีวิตหรือเปล่าจะยื้อชีวิตให้ผมได้หรือเปล่าครับผมกับ bet ที่100 บาทนะเพื่อนๆนะ แล้วถุงเงินเข้าอย่างนี้นะครับผมโอ้โหรางวัลก้อนโตครับผม 2,000 บาทต่อชีวิตผมได้แน่นอนนะเพื่อนๆเราบวกมาที่ 1,000 บาทแล้วนะครับผมแต่อย่าลืมไปเอาแล้วโดนอีกหรือเปล่าครับผมขึ้นแล้วลงเลยนะลงแล้วขึ้นเลยว่ะลงแล้วขึ้นเลยนะครับผม มันต่อชีวิตให้ผมนะผมมันต่อชีวิตให้ผมนะเพื่อนๆนะเรามา challenge กันดีกว่านะเพื่อนๆว่าเราจะบวกหรือจะลบนะครับผมโอ้ย ถุงทองเต็มหน้าอย่างนี้นะครับผม 3,000 บาทนะผม 3,000 บาทนะผมเน้นๆเลยนะเพื่อนๆเน้นๆเลยนะครับผม เกมเก่าแต่ยังเก่าอยู่อ่ะเกมเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะผมเอาแล้วโดดอีกหรือเปล่าแล้วโดดอีกนะเพื่อนๆนะโอ้โหโดดไม่พักเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห bet 100นี่มันมาดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ bet 100นี่มันมาดีเหมือนกันนะผม ถุงเงินโอ้โห ไม่เอาถั่วเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ถั่วกับส้มนะเพื่อนๆ <laughs> อ้าวอย่างนี้โอ้เต็มหน้านะเพื่อนๆนะวันก้อนโตนะเพื่อนๆนะซุปเปอร์ 10,000 บาทนะผม 10,000 บาทเลยว่ะได้ 10,000 บาทเลยนะครับผมโดดดีนะเพื่อนโดดนี้แล้วเหลืออีก13หมุนไงแล้วเหลืออีก13หมุนนะครับผมมาดูดิว่าเราจะไปไกลแค่ไหนนะผมตรงนี้เราบวกอยู่แล้วนะเพื่อนตรงนี้เราบวกแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะได้ไปไกลแค่ไหนนะเพื่อนนะ เอาแล้วถุงทองเต็มหน้าอย่างนี้นะผมถุงทองเต็มหน้าอย่างนี้ 3,000 บาทนะเพื่อนๆ 3,000 บาทกับเบ็ดที่100นะผม เราเอาทุนมาที่ 2,000 บาทนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำไรอยู่นะผมกำไรโอ้ยเต็มหน้าหนูโดนเต็มหน้า 13,000 นะผมรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ 13,000 นะเพื่อนๆนะแล้วเหลือหมุนอีก2ครั้งไงแล้วเหลือหมุนอีก2ครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเกมนี้นะเพื่อนหนูแห่งโชคลาภนะเพื่อนๆหรือ Fortune Mouse นะเพื่อนๆนะจากค่าย PG นะผมใครจะตามผมก็ลองไปตามกันดูได้นะผมเวลาตอนนี้นะเพื่อนๆนะ 4 ทุ่ม 11 นาทีนะผมที่ผมเล่นอยู่นะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยก็ดีนะเพื่อนๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม